คุณณัฐมนต์รู้ไหมทำไมข้าราชการจึงสวมใส่เครื่องแบบยูนิฟอร์มสีกากี
สีกากี ดิฉันทราบแต่ของคุณตำรวจว่าทำไมถึงใส่สีนั้น
เราก็จะไปรู้ตรงนั้นเอาข้าราชการพลเรือนก่อน
ใช่ แต่อันนี้ไม่ทราบเลย ให้คุณมีอธิบายให้ฟังดีกว่า
อย่างนี้ครับข้าราชการพลเรือนนะสีอย่างนั้นก็คือสีแห่งดิน
ค่ะ
อินทนูบนบ่าเนี่ยคือแบกคือภาระของพี่น้องประชาชนคำว่าข้าราชการคือข้าของราชาทำงานของราชาเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนคือความหมายสำคัญนะครับก็ทำให้ในปีปีหนึ่งในวันที่1เมษายนเนี่ยก็ต้องมีสักวันหนึ่งนะขอบคุณคนที่ปิดทองหลังพระอย่างเช่นที่จังหวัดพิจิตรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะพาคุณผู้ชมเพชรบูรณ์ค่ะ
อ๋อเพชรบูรณ์
พาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เขามีการจัดพิธีมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2565 ค่ะ ทางด้านของนายกิจคงเมืองค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2564 จำนวน 12 ราย โดยคณะกรรมการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยได้คัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับประเทศจำนวน 4 ราย ประกอบด้วยนายกมลกัญญาประสิทธิ์นะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์นายประทินเหลืองทองผู้อำนวยการโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนางสาวจันยวันอ้วนตานักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษ และก็นางประยาลบเมืองนะคะปลัดอำเภอหล่มสักและได้คัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดจำนวน 12 ราย เพื่อประกาศเกียรติคุณยกย่องความดีในวิชาชีพรับข้าราชการค่ะ
นั่นแหละครับก็วันข้าราชการพลเรือนอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะตรงกับวันที่1เมษายนของทุกปียกย่องให้ข้าราชการเนี่ยมีเขาเรียกว่าประพฤติผลงานดีเด่นรวมถึงเผยแพร่กิตติคุณข้าราชการดีเด่นให้ปรากฏแน่นอนครับว่าปีปีนึงเนี่ยก็ต้องสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องข้าราชการพลเรือนทุกหมู่เหล่านะครับทุกทบวงกระทรวงกรม เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนให้ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนต่อไปอย่างแท้จริงนะครับ